สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาปลดล็อก frame rate เกม PUBG Mobile ใน Redmi Note สิบสี่ ห้าจี นะครับว่าจะได้ เก้าสิบ frame rate หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate หรือเปล่า เพราะว่ารุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และใช้ ซี พี ยู ของ MediaTek Dimensity เจ็ดศูนย์สองห้า Ultra ครับ เดี๋ยวไปเช็คตรงการตั้งค่ากราฟิกก่อนนะครับว่าตอนนี้ตั้งค่าได้ประมาณไหนนะครับ ที่ลื่นไหลนะครับจะได้สูงสุดอยู่ที่ Ultra นะครับตามนี้เลยนะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแล้วก็ทำการตั้งค่าต่างๆกันต่อเลยนะครับแอปพลิเคชันที่ผมแนะนำนะครับมันจะมีอยู่สองแอปด้วยกันนะแอปแรกเนี่ยจะเป็นแอป เก้าสิบ เอฟ พี เอส ตัวสีส้มตัวนี้นะครับแล้วก็แอป Shizuku นะเข้าไปดาวน์โหลดได้ใน Play Store เลยนะครับเราก็พิมพ์ค้นหาประมาณนี้ก็ได้นะครับพิมพ์คำว่า พับ จี หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส ได้เลยนะครับก็จะมีที่เป็นแอปสีส้มนะซึ่งแต่ก่อนหน้านี้นะครับผมเคยแนะนำที่เป็นแอปสีม่วงนะครับแต่มีแอปสีส้มเนี่ยเข้ามานะครับมันก็ใช้งานประมาณแบบเดียวกันนะเดี๋ยวผมจะมาแนะนำเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ดาวน์โหลดแล้วนะดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับทั้งสองแอปพลิเคชันอีกแอปหนึ่งจะเป็นแอป Shizuku นะครับขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราทำการเปิดโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับเข้าไปที่การตั้งค่าแล้วก็ไปเกี่ยวกับโทรศัพท์แล้วก็ไปคลิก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 ตรงนี้นะครับตรงเวอร์ชัน โอ เอส นะตอนนี้คุณเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์แล้วนะครับขั้นตอนต่อไปไปตั้งค่าหน้าจอนะครับบังคับให้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์เลยไปที่การตั้งค่าการแสดงผลและความสว่างนะครับแล้วก็เข้ามาตรงคำว่าอัตราการ refresh ที่จริงจะตั้งเป็นแบบอัตโนมัติก็ได้นะครับแต่ผมบังคับให้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์แล้วกันนะครับต่อไปไปขยายแรมนะครับในการตั้งค่าเพิ่มเติมแล้วก็หาคำว่าส่วนขยายหน่วยความจำแล้วแต่ว่าใครจะขยายเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมตั้งไว้ที่สี่กิกก่อนนะขั้นตอนต่อไปนะครับต่อ Wi-Fi นะครับ Wi-Fi เนี่ยเราสามารถต่อจาก Hotspot มือถืออีกเครื่องหนึ่งก็ได้โอเคครับ Wi-Fi เชื่อมต่อแล้วขั้นตอนต่อไปเปิดแอป Shizuku ได้เลยแล้วก็กดจับคู่ครับแล้วก็ไปที่ตัวเลือกการแจ้งเตือนแล้วก็กดเปิดเลยกด back ครับแล้วก็ไปที่คำว่าตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาแอปแล้วก็เลื่อนลงหาคำว่าการแก้ไขข้อบกพร่องผ่าน Wi-Fi ครับแล้วก็กดเปิดเลยแล้วก็ทำการจับคู่ด้วยรหัสจับคู่ครับโอเคครับจับคู่ได้แล้วนะสำหรับเครื่อง MIUI หรือ Hyper โอ เอส นะครับให้ทำการเปิดที่เป็นการแก้ไขข้อบกพร่อง ยู เอส บี ก่อนนะเดี๋ยวรอสักครู่นึงครับกดตกลงครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะให้เปิดตรงการวินิจฉัย ยู เอส บี การตั้งค่าความปลอดภัยตรงนี้นะครับนี่นะเสร็จแล้วกด back ครับ back เลยแล้วก็กดเริ่มได้เลยครับได้ไหม ได้ครับ ขั้นตอนต่อไปไปเปิดแอปที่เป็น เก้าสิบ เอฟ พี เอส ได้เลยครับ รอสักครู่หนึ่ง จะมีโฆษณาขึ้นมานิดนึงนะครับ กดข้ามวิดีโอไปเลย แล้วก็กดกากบาทออกไป วิชิสุกุนะครับ แล้วก็กด Don't show again แล้วก็กดอนุญาตเสมอนะครับ แล้วก็เลือกที่เป็น Google นะครับ แล้วก็เลือกที่เป็น Unlock หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส นะครับ หรือใครจะเปิดที่เป็น iPad View ก็ได้นะ อันนี้ผมไม่เปิดนะ แล้วก็ Unlock หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส เลย กด Apply ครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง ก็ดูโฆษณาเข้าไปก่อนนะครับ
Shopee โปรเด็ดอัปเดตตลอดทุกวัน
กดข้ามวิดีโอ
อย่ารอช้า
กดกากบาทเหมือนเดิม โอเค รันเกมได้เลย เดี๋ยวไปที่เกม ไปเช็คดูอีกทีหนึ่งนะครับ ที่จริงเนี่ยแนะนำให้เคลียร์เกมออกก่อนนะจะดี เคลียร์เกมแล้วก็เปิดใหม่ดีกว่านะครับ แล้วก็เปิดเกมใหม่ เดี๋ยวไปเช็คที่การตั้งค่ากราฟิกก่อนนะครับ ไปตรงกราฟิก ตรงลื่นไหล โห โชว์มาแล้วครับ ลื่นไหลนะครับ สูงสุดได้ที่เป็น Ultra Extreme หรือเปล่า อุ๊ย ได้ โอ้โห หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส นะ เนี่ยครับ นี่ ผมให้ดูแบบนี้เลยนะ นี่ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส นะ เดี๋ยวไปลองทดสอบในสนามฝึกซ้อมก่อนแล้วกัน ภาพจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย โห แบบ เฮ้ย ภาพแบบ smooth ขึ้นนะครับ โอ้โห ขนาดนี้เลยนะครับเนี่ยนะ ภาพแบบดูลื่นไหลอ่ะ โอ้โห ใครที่เป็นสายเกมนะ ใช้รุ่นนี้ unlock ได้หลายอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี พับ จี ก็ได้นะครับ อือหือ ดูครับ ดูภาพ อือหือ โอ้โห ขนาดนี้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมทดสอบให้ดูประมาณนี้นะ อืม สุดยอดครับ